หรือว่าภาคสองปี แต่ว่าช่วงนั้นนะผมก็
ย้อนมาดูฝรั่งหนูนะครับเพื่อนๆช่วงสองปีที่แล้ว
เริ่มทำ ทำโน่นแขนงกิ่งหนึ่งแขนงกิ่งสอง
นะครับแต่ว่าในคลิปเนี่ยที่ทำการเขียงเนี่ยนะครับ
แต่ว่าพอได้
ช่วงปี สองพัน
ได้เริ่มรู้จักครูจ้ำนะครับเริ่มเริ่มรู้จักครู
สิบแปด นะครับ ช่วงนั้นนะ
เริ่มรู้นะครับแล้วก็
นะครับเนี่ยเนี่ยช่วงแรกๆเลยนะครับ ช่วงแรกๆที่ทำเลย
พวก
นะครับ ช่วงปี สองพันสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม <coughs> จัดไปนะครับ ประมาณห้าปีนะต้นนี้เป็นต้นที่ครูจ้ำให้มานะ
เริ่ม แขนงแรก
ในคลิปภาคหนึ่งเนี่ย
ได้
นะครับ ก็ผมจะถ่ายคลิปตอนย้อนหลัง ตอนที่สมัยยังไม่ได้ทำเป็นภาคให้กับเพื่อนๆได้ชม ก็คือทำ ต้นไหน ก็
เมื่อเข้ากิ่ง
ทำคลิป
ต่างๆ
ไปเรื่อยนะครับ ไม่ได้ทำเป็นภาค ทำไปพูดไปสารพัด
สมัยก่อนผมก็วาง
นะเรื่อยเปื่อยไปนะครับ เรื่อยเปื่อยไป นะครับ ตอนนั้นอันนี้
ที่แล้วเนี่ยยัง
นี่เขียง เขียง เขียงกิ่งสองนะครับ เลี้ยงได้ขนาดเขียงกิ่งสองนะครับ กิ่งหนึ่งยังไม่ได้ขนาดนะครับ โอ้โห จะว่าไปมาราธอนนะ
เริ่มด้วย
สี่ห้าปีนะครับ เลี้ยงกิ่งหนึ่งนะครับ ฝรั่งหนู
พอสมควร
เลี้ยงกิ่งหนึ่งไปแล้วเป็นไงนะครับ ในคลิปนะครับ ภาคที่หนึ่ง นะครับ เขียงไปแล้วนะครับ มีกิ่งแขนงหลังนะครับ มีกิ่งหลัก นะครับ ที่จะทำแขนงหน้านะครับ พักเดี๋ยวก็คงตัดนะครับ ก็คงเขียง นะครับ บอนไซแต่ละต้นนะครับ โอ้โห นะครับ เพื่อนๆเอ้ย นะครับ ยาวนานนะครับ ยาวนานกว่าจะได้ นะครับ เนี่ย เขียงกัน เลี้ยงกัน ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ว่ากันด้วยความรักเลยแหละ <coughs> นี่คือภาคหนึ่ง นะครับ ภาคหนึ่งที่เพื่อนๆได้ดูนะ นี่ครับ เขียงเข้าไปแล้วปั้งนะครับ แต่งเขียง ไป เดี๋ยวอันคลิปในคลิปนี้สองปีที่แล้วนะ แต่ว่าในคลิป ภายในคลิปภาคหนึ่งเนี่ยนะครับ มันมีการปนกันเพราะว่าผมถ่าย ย้อนหลังไปนู่นตั้งแต่สมัยยังไม่ได้ทำเป็นภาคให้กับเพื่อนๆได้ได้ชมนะครับ เกี่ยวกับการสร้างบอนไซนะครับ ฝรั่งหนู อันนี้เป็นภาคหนึ่งไปเดี๋ยวไปดูภาคสองกันเป็นยังไง ภาคที่สองก็เช่นเดียวกันนะครับ เอ่อ เมื่อสองปีที่แล้วนะครับ สองปีที่แล้ว
วันที่สิบสามเดือนสิบสองปีสองสี่
นั่น ครับ สองปีที่แล้ว แขนงนะครับ แขนงหลัง นะครับ ที่เขียงไปก็เริ่มมีกิ่ง แขนง อันนี้ช่วงเลี้ยงต้นนะ เลี้ยงต้น เลี้ยงต้น
ขุดร่อง
น่าจะเป็นเขียงสามอ่ะนะครับ เพราะกิ่งหนึ่งกิ่งสองมีแล้วนะครับ น่าจะเป็นเขียงสามนะครับ จวนแล้ว จวนแล้ว จวนได้ขนาดแล้ว นะครับ อันนี้รู้สึกว่าใส่กระถางน่าจะประมาณเมตรหนึ่งนะ นะครับ ประมาณเมตรหนึ่ง เขียงไปละนะในคลิปนะ
เกิดเกิด
เป็นภาคที่สอง
เกิดไม่รู้กันเลย ฝรั่ง
ทำอะไรไปบ้างภาคที่สองเนี่ย นะว่ากันเป็นปีๆเลยนะครับ
โอ้แบบสวยงามมากเลย ความเหมาะสมแต่งูไปโดนพองูไปโดนปุ๊บ
เขียงต้นไปแล้วนะครับเขียงสามนะครับ
ไม่เจริญเติบโตเลย
เขียงสามเลือกกิ่งเลือกจังหวะ
งูตรงนู้นตรงนี้ มัน
นะครับงดงามดีนะครับงดงามดี
ผมก็เลย
นะครับภาค
เนี่ยถ้าเกิดว่าเอาตอนนี้ผมตั้งใจว่าจะเอาไปกิ่งใหญ่นะ
ภาคที่สอง นะภาคที่สองก็ไม่มีอะไรนะครับรวมๆให้กับเพื่อนๆได้ชม
ก็ เนี่ยม้วนตัดเลย
นะว่ามีทำการเขียงสามไปเดี๋ยวเราไปดูภาคที่สามกันนะครับเป็นยังไง ภาคที่สามนี่เมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะครับเพื่อนๆ
แต่ห้าแล้วก็
เขียงเขียงสามมานี่นะครับเขียงสามของ
เพื่อนดู
กิ่ง
ก็หลายๆท่านก็
กิ่งสองนะครับ
ความคิดถึงมา
กิ่งหนึ่งนี่ยังไม่ได้เขียงนะครับกำลังรอรอขนาดอยู่
หวัง
นะครับแล้วก็ช่วงเลี้ยงลำต้น
ที่ผ่านมาครับได้ทำให้กับเพื่อนๆได้
ก็ไปได้เยอะนะครับ
แล้วนะครับ
ในช่วงภาคที่สาม
เพื่อนอย่าลืมติดตาม ภาคที่
เลี้ยงต้น
ที่ภาคสามเนาะ
เลี้ยง
ยังไง
เลี้ยงต้นจังหวะที่เขียงหนึ่งเขียงสองเขียงสามเขียงสี่เลี้ยงต้นเพื่อที่จะรอจังหวะสี่
ได้ เราได้ ซึ่งรอมานานนะครับรอมารอมานานมาก
นะครับ แล้วก็กิ่งหลังกิ่งหลังก็ได้แล้วนะครับในคลิปนี้แต่ว่ากำลังรอขนาดอยู่
ๆก็ที่สำคัญ กดติดตามกด subscribe
เดี๋ยวไปดูภาคสี่
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
ภาคสี่คงไม่มีแล้วมั้งเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับย้อนไปดูภาคสี่ นะครับคงผมคิดว่าคงไม่มีละ น่าจะเป็นภาคปัจจุบัน ห้าเดือนต่อมา
โอเค
เดินมานี่ เอาเพื่อนๆมาดูกันใกล้ๆตรงนี้นะครับที่ผมกำลังจะเข้าลวด วันนี้วันที่ วันที่สิบ เดือนสี่ ปีสองพันยี่สิบสองนะครับมาดูตรงจุดนี้ใกล้ๆ ก็คือ เราก็ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอให้กิ่งใหญ่ แล้วค่อยมาทำหนึ่งสอง ตอนเนี้ยเราเลี้ยงกิ่งใหญ่อยู่ แล้วเราก็มีกิ่งที่แตกสองมาให้เราโอเคละเราก็เข้าประคองกิ่งใหญ่ไว้ องศาก็จัดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กิ่งเนี้ยก็คือกิ่งเสียสละ ที่เราจะเลี้ยงให้ลำกิ่งตัวเนี้ยใหญ่ด้วยที่แล้วก็ในขณะเดียวกัน นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ทำหนึ่งสองรอไว้เลย นะครับแล้วก็คอยดูจังหวะให้ดี อย่าให้ หนึ่งสองที่เราจะทำเนี่ยหรือซ้ายขวาเนี่ย มัน ใหญ่เกินไป คอยดูจังหวะให้ดี ก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นวิธีลัดไง นะครับ เพื่อนๆมันเป็นวิธีลัดที่เราจะได้ไม่ต้อง รอ รอเขียง รอเขียง รอตาใหม่แตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือเขียงไปแล้วก็ เราก็จะได้กิ่งพร้อมเลย มันก็เพิ่มเขาเรียกอะไรลดเรียกว่าลดดีกว่า เรียกว่าลดระยะเวลา การทำงานให้ให้กับเรา ก็พอดีเห็นลุงจ้ำทำ กับต้นตะโก แล้วก็ เห็นพี่สมคิดเคยพูด ถ้าจำไม่ผิดนะ นะผมก็เลยจำแล้วก็เอามาทำบ้าง นะบางต้นก็ลืม ไงอย่างกิ่งอื่นๆก็ลืมเนี่ยกิ่งกิ่งนี้นึกขึ้นได้นี่ นะครับกิ่งนี้นึกขึ้นได้เนี่ยเตรียมริดใบแล้วก็เตรียมทำแล้ว กิ่งไหนนึกได้ก็ทำแต่บางทีลืมก็ตัดทิ้งเงี้ยก็จะเป็นแบบนิสัยเดิมอ่ะ <coughs> รอจังหวะ นะครับรอจังหวะใหญ่ได้ที่แล้วค่อยมาเขียงอะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้เรา ใช้เวลาในการทำไม้ที่ยาวนาน นะครับคลิปนี้ก็เอามาให้กับเพื่อนๆดู นะครับสั้นๆนะครับเก็บภาพเอาไว้นะครับแล้วเสร็จแล้วก็ดัด ดัดองศาเอาพันลวดผิดผิดฝั่ง <coughs> เข้าลวดผิดฝั่ง ที่ผมบอกเข้าลวดผิดฝั่งคือเราต้องการบิด บิดตาไม้นะครับ บิดตาไม้ให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการ นี่ก็เป็นแขนงใช่ไหมแขนงในอนาคตเนี่ยเตรียมรอไว้เลยเตรียมทำองศาเตรียมตาไม้ นะครับรอไว้ให้พร้อม นะครับกิ่งนี้ก็เป็นกิ่งหลักในอนาคตอย่างเงี้ย ก็เตรียมดัดรอไว้ให้พร้อมเลย เอาให้ได้จังหวะเป๊ะไปเลยนะครับแล้วก็อนาคตเราก็มาเขี่ยงตรงนี้ปุ๊บ นะครับถ้ากิ่งใหญ่ได้ที่นะก็อีกไม่นานหรอกกิ่งกิ่งใหญ่ได้ที่ได้ขนาดแล้วเราก็มาเขี่ยงตรงนี้ปุ๊บเราก็จะได้สองกิ่งพร้อมเลยก็คือทำงานต่อเนื่องได้เลยไม่ต้องเสียเวลามารอ โอเคคัด ถ่ายป่ะน่ะ คลิปนี้นะครับ เป็น อี พี ที่สอง นะครับเอามาให้กับเพื่อนๆได้ชมนะครับสร้างกิ่งอย่างไร นะครับให้จบไวนะครับแต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวจะเอาไปรวมกับ เป็นภาคของต้นฝรั่งนะครับเพื่อนๆมาดูใกล้ๆนะครับตรงนี้ นี่ตำแหน่งนี้เลยนะครับที่ได้ทำการทำไว้นะครับก็ได้ระยะพอดีนะครับที่ผมได้บอกว่าทำซ้ายขวาเตรียมไว้นะครับแล้วก็เลี้ยงลำกิ่ง นะครับเพื่อที่จะให้มันใหญ่ได้ที่แล้วเราก็มาเขียงเราก็จะได้ซ้ายขวานะครับเหมือนกับกิ่งนี้ที่เคยทำคลิปไปครั้งที่แล้ว นะครับแต่พอกิ่งนี้ได้จังหวะก็เลยมาทำคลิปเป็น อี พี ที่สองให้กับเพื่อนๆดูนะพอได้จังหวะนะครับเราก็ เขียงได้เลยเห็นไหมครับนี่เขียงได้เลย นะครับแล้วก็ คลายลวดแล้วก็เดี๋ยววันหลังค่อยมาเข้าก็ได้ นะเพราะว่าตรงนี้มันอมปิ้นแล้ว เห็นไหมครับถ้าเราทำเตรียมไว้ นะมันก็ จะได้ผลเลย นะไม่ต้องรอเลยเห็นไหมครับ ดีกว่าเราไม่มีซ้ายขวา และเขียงแล้วก็รอตำแหน่งบางทีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโอ้โหเสียเวลา นะแล้วก็เก็บเขียง ทีเดียวไปเลย นะครับส่วนแขนงตรงนี้ นะครับแขนงตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็ได้แล้วล่ะนะครับได้แล้วปล่อยใหญ่ไปกว่านี้ไม่สวยแล้ว นะครับช่วงนี้จะทำปลายยอดจบแล้ว ก็ตัดเลย แต่อันนี้กิ่งนี้ไม่ได้เตรียมไว้นะครับไม่ได้เตรียมไว้ ตัดเลย เดี๋ยวก็ทำตรงนี้ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามก็จะยอดจบในช่วงยอดจบนะครับเนี่ยถ้าโดยรวมเนี่ยทั้งหมดตรงนี้จะเป็นยอดจบ ก็เตรียมไว้ นะครับก็ทำแบบนี้นะครับจะจะไวขึ้นนะครับดีกว่าเราทำ เขียง ทีละกิ่ง สี่เดือนต่อมา มาอัปเดตเจ้าฝรั่งกันนะครับเพื่อนๆวันที่สิบสี่เดือนแปดปีสองพันยี่สิบสองกิ่งหนึ่งเกือบได้แล้วนะครับกิ่งหนึ่งเกือบได้แล้วแล้วก็เอาลวดมาพันตอนนี้กำลังแบบบ้าลวดมากเลย นะครับก็คือแบบอมลวดแหมลุงนี้พันไว้ตั้งตั้งนานแล้วนะครับเร่งขนาดนะครับน่าเสียดายนะครับ กิ่งที่จะทำเป็นต้นตายนะครับไม้ทางด้านหน้าฝั่งนี้นะครับตาย นะครับตายเห็นไหมครับ การตายของไม้ ผิวนี่แตกลายงาเลยนะครับนั่นก็หมายความว่า เพิ่มความเสียเวลาให้เราเราจะต้องเขียงกิ่งหลัง นะครับ เขียงกิ่งหลังเพื่อทำกิ่งหลังแล้วก็ทำต้นนะครับนี่คือสิ่งที่เรา ภารกิจของเราแหละที่เราจะต้องทำแต่ว่า แม่ ไม้แทนที่จะจบนะ ปัญหาเยอะจริงๆนะครับสำหรับเจ้าฝรั่งต้นนี้ วันนี้วันที่สามเดือนเก้าปีสองพัน ยี่สิบสอง ครับเพื่อนๆมาดูใกล้ๆอย่างที่บอก นะครับกิ่งนี้ตายไปแล้ว นะครับกิ่งนี้ตายไปแล้ว หน้าไม้ทั้งหน้าตรงนี้ตายไปแล้ว นะครับตรงนี้ก็น่าจะตายตรงนี้บริเวณตรงนี้ นะมันก็จะมีเป็นไม่รู้มันเป็นเพราะอย่างไงแว่นอยู่ไหนวะเนี่ย นี่มดเข้าไปอยู่กันเต็มเลย เพื่อนๆเห็นมดไหม ตรงนี้ตายเดี๋ยวเราต้องใช้ยาทาซากตายก็ไม่เป็นไรนะแต่ขอว่าอย่าให้ตายทั้งหมดกันแล้วกัน นะกิ่งสามที่เคยวางแผนไว้ มันมีตรงนี้งอกออกมา ไม่แน่นะผมอาจจะเอาตรงนี้เป็นต้น แล้วก็กิ่งสามแล้วก็ทำรายละเอียดได้เลย เนี่ยอาจจะดูเล็กไปสักหน่อยนึงนะครับแต่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร นะกิ่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆวันนี้หลังจากที่รอกันมายาวนาน หลายร้อยปี <laughs> ว่ากันอย่างนั้น <laughs> หลังจากที่รอกันมายาวนานหลายร้อยปีวันนี้ได้เวลาเขียงแล้วนะครับดูมันอาจจะดูเล็กจากกิ่งสองไปสักนิดนึงแต่ผมเชื่อได้เลยว่าจากประสบการณ์กิ่งสองของต้นฝรั่งเนี่ยหลังจากเขียงไปแล้วเนี่ยมันใหญ่ดี นะมันใหญ่ดีผมเอาลวดมาพันโอ้โหแบบบ้าลวดมากๆเลย ไม่รู้ว่าตำแหน่งจะออกมาให้เราตรงหรือเปล่าวันนี้ได้เขียงกันแล้วผมจะย่อกระถางด้วยนะและที่สำคัญเพื่อนๆโอ้โหแบบลูกออกมากำลังเต็มต้นเลย นี่นะ ลูกลูกฝรั่งจริงๆแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมจะตอนเก็บไว้นะ นะแต่ทุกวันนี้ไม่เอาแล้วอยากจะตอนเมื่อไหร่ก็ค่อยตอน มัน ไม่มีเวลาว่างๆจะมาตอนแต่ฝรั่ง ฝรั่งหนูเนี่ย นะครับเพื่อนๆถ้ามันอยู่ต้นเดียวเนี่ย มันจะไม่มีลูกนะนะไม่มีลูก ถ้าเกิดเพื่อนๆจะให้มันมีลูกง่ายๆเลยตอนไว้กิ่งหนึ่ง นะครับตอนไว้กิ่งหนึ่งแล้วเสร็จแล้วมาปลูกใกล้ๆกันหรือห่างๆกันก็ได้ เดี๋ยวแมลงเนี่ยเขาจะมาผสมเกสรกันเองทำให้มันมีลูกไม่งั้นไม่มีลูก นะครับจากที่ประสบการณ์ที่เคยผ่านๆมาไม่เคยมีลูกนะดูดิ รู้ไหมครับต้นเพื่อนมันอยู่ไหนนี่มาดูนี่เพื่อนมันอยู่นี่ ลูกสุกแล้วด้วย เห็นไหมครับนี่เพื่อนมันอยู่เนี่ยคือเวลาเนี่ยลูกมัน เวลามันมีดอกเนี่ยแมลงมันก็จะผสมเกสรโดยอัตโนมัตินี่อยากกินเปล่าลองดูได้นะรสชาติเป็นยังไงฝรั่งหนู เออไปเดี๋ยวเราเขียงกิ่งสองกัน โอ้โหหนักเหมือนกันเอาเรื่อง โอ้ถ้าเป็นเมื่อก่อนเสียดายแย่เนี่ย ทุกวันนี้ไม่เสียดายแล้ว ไม้มีเยอะแยะ ทำไม่หวัดไม่ไหว แล้วเดี๋ยวพวกกิ่งพวกนี้เดี๋ยวก็เริ่มเริ่มทำรายละเอียดก็คือมันจะจบแล้วนะครับพวกนี้จะจบแล้วเดี๋ยวพอเขียงกิ่งสองไปเนี่ย นะครับเดี๋ยวไม้มันจะเริ่มเต็มที่แล้วเพราะว่าตอนนี้ไม้มันส่งน้ำเลี้ยงมาหากิ่งกิ่งหนึ่งเนี่ยพวกนี้มันก็เลยไม่ค่อยโตเท่าไหร่กิ่งหนึ่งมันเลยพุ่งพรวดไปเลย อ่ะตอนนี้มันได้เดี๋ยวตอนนี้น้ำเลี้ยงจะกระจายไปทั่วแล้ว โอเคเดี๋ยวผมเอาไว้ปลูกใหม่เสร็จก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวเอามาให้เพื่อนๆดูรากไม่ต้องห่วงแต่ทำคลิปไปเนี่ยยังไม่เคยเปลี่ยนดินเลย รากไม้นี่ไม่ต้องเป็นห่วงสุดยอด เอออีกอย่างหนึ่งนะครับฝรั่งกินน้ำไม่ค่อยเก่งนะ นะครับไม่ค่อยเก่ง ถ้าเกิดกระถางใหญ่ๆแบบผมเนี่ยขนาดเมตรหนึ่งเนี่ยนะครับก็สามารถลดน้ำได้วันเว้นวันยังได้นะ วันเว้นวันยังได้เนี่ยกระถางใหญ่ๆแต่ถ้าเกิดกระถางเล็กๆเนี่ยก็ ลดได้ นะครับลดได้แล้วก็คอยดูความชื้นดีๆก็แล้วกันแต่จากที่เห็นๆเนี่ยดูสิ กินน้ำไม่ค่อยเก่ง โอเคเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ นะครับปลูกเรียบร้อยนะครับในวันที่ สี่เดือนเก้าปีสองพันยี่สิบสอง เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเรื่องขึ้นทรงนะครับ สำหรับเจ้าฝรั่ง นะครับส่วนกิ่งนะครับส่วนกิ่งอันนี้เป็นความรู้แบบเดิมๆของผมนะนะครับของผมเลยซึ่งกะว่าจะแก้ไม่แก้ละปล่อยเลยนะครับเราดึงดึงกิ่งซ้ายยาวนะครับเดี๋ยวดึง ดึงขวายาวเดี๋ยวก็ดึงดึงซ้ายยาวตามนะครับ นะไม่แก้แล้ว นะครับทำทำให้มันรับกันก็แล้วกันนะครับรับกัน ยิ่งแก้ไปก็ไม่ต้องจบไม่ต้องสิ้นกันสักทีนึงนะครับจริงๆมันก็สวยนะครับแต่ว่ามันเพียงแค่มันถูกใจเราน้อยเกินไปหน่อยแค่นั้นเอง นะครับก็เอามาอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูนะครับกับเจ้าฝรั่งหนูนะครับย้ายย่อกระถางเรียบร้อยนะครับกระถางก็เบี้ยวๆนะนะครับตอนแรกตอนซื้อมาเนี่ยมันกลมดีนะ นะครับแต่พอมาใช้ไปใช้มาเฮ้ยมันเบี้ยวมันเบี้ยวได้ยังไงผมงงเหมือนกัน เพื่อนๆเห็นเห็นไหม ดูตรงนี้เบี้ยว งงเหมือนกัน <laughs> ก็โอเคนะครับเลี้ยงๆไปนะมันไม่ใช่กระถางจริง นะมันเป็นกระถางเลี้ยงเนี่ยพวกนี้ไม้กระถางเลี้ยงแค่นั้นไม่ใช่กระถางจริง ครับแวะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูครับ สามเดือนต่อมา วันที่สิบแปดเดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบสองนะครับจะ กับเจ้าฝรั่ง นะครับ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับต้นนี้ แขนงหลัง นะครับ ปลายยอดจบ แขนงหน้า นะครับต้นตายเพิ่มนะครับทำเลี้ยงต้นกันใหม่อีกโอ้โห นะครับกิ่งนี้ได้แล้วนะนะครับกิ่งนี้ได้แล้วตัดไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอนู่นรอนี่เดี๋ยวเข้าลวด นะครับมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชม นะครับสำหรับเจ้าฝรั่งพร้อมกับย่อกระถางด้วยย่อกระถางด้วย แปดเดือนต่อมา สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆ Mega Bonsai วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนแปดปีสองพันยี่สิบสามนะมาชม ฝรั่ง นะครับก่อนที่จะชมฝรั่งคุยกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ชมฝรั่งเพื่อนๆ เคยติดตามกันอยู่ใช่ไหมครับฝรั่งหนูนะครับฝรั่งหนูสร้าง ฝรั่งหนูต่อใหญ่ๆของผมอะนะครับ วันนี้มาชมตอนอวสานกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับก่อนชมต้นฝรั่งนะครับไปดูตอไม้ขุดขึ้นมาใหม่ ขุดขึ้นมาใหม่กันบ้าง <coughs> นี่ตอนนี้สามอาทิตย์แล้วนะครับขุดขึ้นมาปลูกได้สามอาทิตย์แล้ว ตอใหญ่ๆนะครับดูไม้เล็กๆกันไปแล้วดูไม้ใหญ่ๆกันบ้างตอใหญ่ๆดูมะขามจัดราก คือไม้เยอะจริงๆนะครับไม้เยอะจริงๆอันไหนเน้นก็เน้นอันไหนไม่เน้นก็ไม่เน้น <laughs> มะขามจัดรากขายไปก็เยอะนะครับเหลือไว้ก็ไม่น้อยนะครับนี่ เอ็นชาย นี่ทรงต้น <coughs> โซนนี้เป็นโซนต้นไกลนะ ต้นไกลนนสาวิตรีรอขุด รอขนาดกิ่ง ต้นไกล ไกลเกาะหิน นะครับต้นนี้ทำคลิปไปยังไม่ได้ทำคลิปต่อเลย นะครับต้นโพ นะครับจากทรงต้นนะครับจับเปลี่ยนทรงซะเลย <laughs> จับเปลี่ยนทรงซะเลยมาชมฝรั่งดีกันดีกว่านะครับฝรั่งหนูนะครับ ภาคนี้ผมถ่ายกับเพื่อนๆดูเป็นตอนอวสานเนาะนะครับซึ่งผมไม่อยากจะ บรรยายอะไรมากเลยนะครับเพราะว่า มันสุดยอดแล้วนะครับมันเจ็บปวดรวดร้าว <laughs> My God มันสุดยอดมันเจ็บปวดรวดร้าวนะครับไอ้กิ่งที่ข้างล่างที่เราไม่เอานี่ก็เติบโตดีเหลือเกินนี่ นี่ ไอ้กิ่งที่เราจะเอานะครับ โอ้โห จังหวะเลี้ยงต้นเริ่มต้นเลยนะครับเนี่ย นะครับเริ่มต้นเลยจากจังหวะเลี้ยงต้นไอ้ตายไปก่อนนะครับจังหวะเลี้ยงต้น ที่จะเขียงสี่นะนะ ที่จะเขียงสี่ทำกิ่งกิ่งหน้าตายไปก่อนโอเคไม่เป็นไรเหลืออันนี้ นะครับเหลืออันนี้ ก็เลยเอาท่อนเนี้ยนะครับเป็นกิ่งหลังจะจะเอาเนี้ยนะครับเลี้ยงต้นใหม่ อันเนี้ยไปก่อนเลยนะครับไปก่อนเพื่อน แล้วทีนี้มันจะค่อยๆลามมาเรื่อยลามมาเรื่อยลามมาเรื่อยจนมากิ่งสอง นะค่อยๆทิ้งกิ่งไปทีหน่อยกูจ้ำมาดูร้องโอ้โหอย่าทำคลิปนะเม่ง <laughs> โอ้โหไม่ทำไม่ได้ที่กูจ้ำนะครับ เป็นเป็นเราก็ทำคลิปตายก็ทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ชม นะครับวิเคราะห์นะครับว่ามันเป็นยังไงไม้มันทิ้งกิ่งทำไมไม้มันทิ้งกิ่งเห็นทางลุงจ้ำบอกเห็นทางสุพรรณก็บ่นนะฝรั่งหนูไม้มันทิ้งกิ่ง ไม้ทิ้งกิ่งเป็นยังไงเนี่ยครับอย่างเงี้ยครับไม้ทิ้งกิ่ง พอจะจบพอจะได้รูปได้ร่างทิ้งกิ่ง จะซ่อมมันยังไงอะนะครับเนี่ยอันนี้เพิ่งจะทิ้งเริ่มทิ้งนะครับเนี่ยเนี่ยนี่เพิ่งเริ่มทิ้ง นะครับดินก็ร่วนดีนะครับดินก็ร่วนดีซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยต้นนี้อยู่ในกระถางใหญ่กว่านี้นะแต่ผม ขนาดใหญ่กว่าการคืบหนึ่งแต่ผมย่อกระถางลงมาซึ่งไม่ได้ย่ออะไร รวดเร็วเลยนะครับถ้าย่อเร็วมันจะต้องมาอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย นะครับช่วงตรงนี้เลยก็คือย่อเป็นกระถางจบนี้ยังเป็นกระถางเลี้ยงอยู่ นะครับซึ่งเมื่อก่อนอยู่ตรงนู้นนะครับตอนนี้ทำเป็นที่จอดรถไปแล้ว ก็เติบโตดีพอย้ายมาอยู่ตรงนี้โอ้โหตอนแรกก็งอกงามดีแล้วก็โสมไปแล้วก็คิดว่ามันจะกลับมาสดใสเหมือนเดิมคิดว่าใบเก่าทำไปทำมาเอ้าทิ้งกิ่ง กิ่งนี้ก็กำลังจะทิ้งนะเนี่ย จะทำกิ่งหลักเนี่ยเนี่ยดูแนวแล้วเนี่ยกำลังจะทิ้งกิ่ง เนี่ยแล้วกิ่งเนี้ยโอ้โหเพื่อนๆได้ดูไปแล้วนะว่าผมเลี้ยงต้นนี้มานานแค่ไหน กิ่งหนึ่งกว่าจะใหญ่ได้ขนาดนี้เนี่ยโอ้โหเลี้ยงกันแบบขี้แตกขี้แตนเลยนะครับแล้วสุดท้ายสภาพนะครับนี่ครับหมดสภาพ นะครับแทบจะไม่เหลือเลยนะครับทิ้งทั้งกิ่งสองแล้วก็ทิ้งทั้งต้นเลย นะครับเนี่ยแถบนี้ทั้งแถบเลยนะอันนี้เดี๋ยวก็ไปนะครับไม่นาน นะครับทั้งแถบเลย นะครับนี่ก็ไม่นานนะครับไม่กิ่งนี้ไม่นานนะครับเดี๋ยวก็ตายแล้วสุดท้ายกิ่งหนึ่งเนี่ยไม่นานนะไม่นานเลยผมดูสภาพมันนะดูจากรูปการแล้วไม่นานเลยเพราะข้างล่างเขาโต นะครับข้างล่างโตงาม ทิ้งข้างบนนะครับเนี่ยข้างล่าง ข้างล่างโตงาม นะครับทิ้งข้างบนเพราะฉะนั้น ไม่ต้องคิดนะครับว่าจะขึ้นทรงใหม่ตายทั้งต้นแน่นอนนะครับสำหรับ เจ้าฝรั่ง นะครับก็เป็นที่น่า เสียดายนะครับกว่าจะมาได้ขนาดนี้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม้มีที่วาง <laughs> ไม้ต้นอื่นจะได้มีที่วางนะครับต้นที่ล้อขุดขึ้นมาข้างหลังนี่ก็ล้อขุดนะยังไม่ได้ทำคลิปต่อเนี่ยต้นข่อยถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้นะนะครับยังไม่ได้ทำคลิปต่อเลยล้อขุดขึ้นมาเนี่ยไม่รู้จะตายอีกเปล่า ล้อเขียงสามพูดง่ายๆล้อเขียงสาม นะครับแต่ต้นนี้โอ้โห แม่ ไปแล้วครับไปอีกต้นแล้วครับเพื่อนๆ จะปวดรวดร้าวไม่รู้จะว่ายังไงนะ นะครับสร้างมาตั้งนาน นะครับสุดท้ายก็มา ตายให้กับเพื่อนๆได้เห็น ตอนแรกผมว่าจะแก้กิ่งสองนะ นี่ ตอนแรกก็จะแก้กิ่งสองเพราะว่ามันเอี้ยวแหมเอี้ยวถ้าเยอะเกินไปอะไรเงี้ย เพียงแค่คิดเท่านั้นเนี่ยโอ้โหน้อยโอ้ได้ตรงนี้มันทิ่มมาเข้าหาตัว เนี่ย ที่ผมเคยคุยไปเมื่อภาคที่ผ่านๆมานะครับ กะว่าจะแก้ นะครับแค่พูดแค่นั้นเนี่ยโอ้โหน้อยอกน้อยใจนะครับร้องห่มร้องไห้ ทิ้งกิ่งทิ้งต้นตายห่า <laughs> นะไม่ต้องพูดกัน นะครับน้อยอกน้อยใจกูตายดีกว่าว่างั้นเลยอืม นะครับก็เหลือสภาพอย่างที่เพื่อนๆได้เห็น นะครับสำหรับ ฝรั่ง นะครับก็ ก็เป็นที่น่าเสียดายอีกต้นหนึ่ง นะครับค่อยๆทยอยทำคลิปให้กับเพื่อนๆดูกันแล้วกันนะครับสำหรับไม้แต่ละต้นแต่ละต้นที่ทำเป็นภาคให้กับเพื่อนๆดูนะครับต้นที่สวยจบสมบูรณ์นะครับก็ให้เห็นเห็นกันนะครับแต่ถ้าเกิดตายก็บางต้นก็เผาให้ดูกันเห็นเห็น นะแต่ต้นนี้คงไม่มีเวลามานั่งเผา <laughs> ถอนก็ถอนโยนทิ้งคลองไปเลยนะครับ คงไม่มีเวลามานั่งเผา ปล่อยไปนะครับคงปล่อยไปแล้วเดี๋ยวอีกเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะจัดที่ใหม่นะครับจัดที่ใหม่วางวางไม้ใหม่นะครับวางไม้ให้ระยะมันเท่ากันเพราะเมื่อก่อนไม่ได้วัดแค่กะกะเอานะครับแต่หลังๆแต่โซนนู้นผมวัดวัด วัดมาแล้วตรงนี้ก็จะเทปูน อันเดี๋ยวผมจะเทปูนออกไปเรื่อยๆนะเรื่อยๆ นะครับแต่ต้องเดี๋ยวต้องขยับไม้ก่อน เพราะช่องไฟมันไม่ทับไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ เราจะได้มีที่วางไม้ด้วย จัดระเบียบคือผมตอนนี้ผมจะจัดระเบียบใหม่ทั้งหมดทั้งสวนนั้นนะครับก็เลยกุเลกุเลกุลัง นะครับไม้ก็จะดัดนะครับสวนก็จะจัดนะครับส่วนไอ้ต้นที่ตายก็ตาย <laughs> ไอ้ส่วนที่ยังก็ต้องทำนะครับ ก็ฝรั่งให้ดูไว้เพียงเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับก็เป็นตอนอวสานให้กับเพื่อนๆได้ชมนะครับของ ที่ยังอยู่สวยๆนะครับก็มีให้เห็นเห็นนะครับก็มีให้เห็น ต้นไหนที่ตายไปก็ปล่อยมันนะครับปล่อยมัน ของที่เราจะต้องสร้างต้องใช้ยังมีเยอะอือหือ อมกันแบบเจ็บปวดรวดร้าวกันไปเลยครับปิ้นปิ้น <laughs> ปิ้นปิ้นไปแฉะแฉะอือหือนี่ตอนแรกทำท่าจะทิ้งกิ่ง งอกแหละงอก ต้นนี้นะเพื่อนๆนี่ อันนี้ไม่ได้เก็บใบเก่าออกนะปล่อย ให้ร่วงไปเองเนี่ยจำหน่ายไป เจ้าของไม่ไม่มาไม่เอาไม้อือหือ ผมก็จะใช้ที่เพื่อนๆสนใจต้นนี้ คือผมขายให้กับเขาอ่ะนะครับถ้าเขายังดูคลิปผมอยู่นะ นะครับผมขายให้ไปถ้าจำไม่ผิดนะสามหมื่นห้า ต้นเนี้ย ใหญ่บิ๊กเลยมหากาพย์ของบอนไซนะต้นนี้ต้นใหญ่ตั้งอยู่หน้าบ้านเป็นทรงต้นนะ ใครสนใจอยากได้บอกเลยนะครับบอกเลย มา แต่กระถางนี่ใหญ่มาก ก็คงราคาไม่หนีกันหรอกนะครับไม่หนีหรอกนะครับถ้าเกิดว่าจะต่อรองก็ สอบถามเบอร์มากันแล้วกันนะครับเดี๋ยว สอบถามมาแล้วกันนะเดี๋ยวผมให้เบอร์แล้วคุยกันเองนะครับต่อรองกันเอง นะว่าจะขายแล้วกันราคาเท่าไหร่จะซื้อกันยังไง นะครับตอนนี้บอกตรงๆว่า บอนไซออกยาก โอเคนะครับก็แวะมาถ่ายทำคลิปให้กับเพื่อนได้ชมเกี่ยวกับต้นเจ้าฝรั่งเนาะ นะครับเจ้าฝรั่ง นะครับเราก็จะไม่ได้เห็นมันอีกต่อไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะถอนทิ้งแล้ว <laughs> เจ็บปวดรวดร้าวเดี๋ยวผมจะถอนทิ้งแล้ว <laughs> เอาไม้ใหม่มาลงนะครับที่ลงดินอยู่รอขุดขึ้นมารอขึ้นกระถางมันมีอีกหลายต้น <laughs> เนาะนะครับเดี๋ยวผมจะถอนทิ้งแล้วนะครับเลยมาทำคลิปตอนอวสานให้กับเพื่อนได้ชมสักหน่อยนึง โอเคขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม นะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยกันละกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ